เจาะแตกนะคะเข้าไปที่แปดห้า ซ้ายหลุดนั่นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะเพราะว่าล่าวออกข้างบนเจ็ดแปดห้าข้างล่างแปดเจ็ด อ้าวหากท่านใดที่ถือดีใจน้ำท่านผู้ชมวันนี้ไปต่อนะคะกับลาวพัฒนานะคะสวัสดีวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ แอดมินสวัสดี คุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี สาวลาวทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ไปต่อนะคะกับลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี สาวลาวหามผาดเด้อค่ะเด้อเอาลาวงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา วันพุธ ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเนาะ แอดมินดีใจกับทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี สาวลาวไม่ผิดหวังนะคะเนาะ วันพุธที่ผ่านมาเด่นแปดและเก้าวิ่งแปดรูดแปดนะคะเนาะแปดเด้งบนล่างนะคะเด้อสำหรับสายวิ่งรูดนะคะเนาะสายวิ่งรูดบอพาดนะคะเนาะแล้วก็สายวิน เจาะแตกเข้าไปที่แปดห้าเด้อค่ะเด้อ เจาะแตกนะคะเข้าไปที่แปดห้า สายรูดนั่นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะเพราะว่าล่าวออกข้างบนเจ็ดแปดห้าข้างล่างแปดเจ็ด อ้าวหากท่านใดที่ถือดีใจน้ำท่านผู้ชมวันนี้ไปต่อนะคะกับลาวพัฒนานะคะ เอฟ ซี สาวลาวอย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนาชุดสามตัวบ่ค่อยเข้าดอกท่านผู้ชม เน้นไปที่สองตัวนะคะ เอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เขามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลขอะอย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางหนูน้อยแฟนเพจนำเด้อค่ะเด้อเมื่อกี้ลืมสวัสดีไปเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่ ยังบ่มีช่องทางซื้อหวยเนาะค่ะเนาะ หากท่านใดที่สนใจจะซื้อหวยนะคะ ทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะหรือ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ เป็นลิงก์สมัครเด้อค่ะเด้อทักไลน์เข้ามาแล้ว รับลิงก์สมัครในลิงก์นะคะ บ่แม่นแบบส่งบิลเด้ออีพออีแม่หลายท่านเพิ่นทักเข้ามา ส่งแตะบิลนะคะเนาะแอดมินบ่ได้รับบิลเด้อค่ะเด้อ ทักไลน์เข้ามาแล้วนะคะ แอดมินจะส่งลิงก์ให้สมัครสมัครในลิงก์ที่แอดมินส่งให้นะคะ เขาให้ใส่อะไรก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ไปจิ้มซื้อในลิงก์ได้เลยนะคะ เอาหากท่านใดที่ยังไม่มีช่องทางนะคะ ช่องทางซื้อหวยนะคะ ทักไลน์ ไอ ดี นะคะ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม แอดมินหนูน้อยแนะนำเว็บนี้เลยนะคะ จ่ายจริงไม่โกงนะคะ แอดมินบริการดีมากเลยนะคะ มีทุกหวยนะคะในเว็บนี้ จ่ายเต็มไม่มีเลขอั้นนะคะ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจนะคะเนาะ ทักไลน์รับลิงก์สมัครฟรีเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้รับชมแนวทางกันต่อเลยนะคะเนาะ แนวทางเลขลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นจับวินนะคะ แปดเก้าหก ห้าสี่สามนะคะ แปด และเก้า วิ่งเก้ารูดเก้านะคะ เห็ดเหล็กเด่น วิ่งรูด ได้แปดกับเก้าตัวเก้าท่านผู้ชม แอดมินเน้นจับวินเด้อค่ะเด้อ ถ้าไม่ชอบเลขรูด ก็ เน้นจับวินนะคะ เน้นสิบห้าคู่วินเด้อท่านผู้ชม สิบห้าคู่วินนะคะ แปดเก้า แปดหก แปดห้า แปดสี่ แปดสาม เก้าหก เก้าห้า เก้าสี่ เก้าสาม หกห้า หกสี่ หกสาม ห้าสี่ ห้าสาม และสี่สามนะคะ เมื่อนี้สีเดินต่อบ่ท่านผู้ชม ลาวพัฒนาจะเดินต่อไหม เอาท่านผู้ชมมักจัดขัดพานเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลข ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ด้วย มักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อค่ะเด้อ หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะแปดสาม เก้าสาม แปดสี่ เก้าสี่ หกสาม ห้าสามนะคะ มักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อค่ะเด้อ สิบห้าคู่วินไปกับบนล่างไม่ขาดทุนนะคะ เอาอีพอยแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อไปจะเป็นชุดสามตัวนะคะเนาะสามตัวยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ คลิปนี้เอาลาวพัฒนาไปก่อนเด้อท่านผู้ชมคลิปหน้า แอดมินหน่อยลงห้าน้อยให้นะคะเนาะสำหรับท่านใดที่รอ นอยมัดรวม แอดมินลงให้คลิปหน้านะคะ ลาวพัฒนาวาสิลงให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วท่านผู้ชมเมื่อวานบ่ได้ลงเมื่อวานนี้เร่งงานอยู่นะคะเนาะเร่งงานอยู่แอดมินหนูน้อยยัง ไม่ได้หยุดงานนะคะ ยังทำงานอยู่ สำหรับท่านใดที่ หยุดงานแล้วกำลังเดินทางกลับบ้าน แอดมินหนูน้อยขอให้เดินทาง ปลอดภัยทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับชุดสามตัวนะคะเนาะสามตัวยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะสำหรับชุดสามตัวลาวพัฒนาบ่ค่อยมาเด้อท่านผู้ชม ชุดสามตัวลาวพัฒนาไม่ค่อยมานะคะแอดมินหนูน้อยเน้นไปที่ สองตัวนะคะสองตัวสิบห้าคู่วิน ไปกับบนล่างไม่ขาดทุนนะคะเอาท่านผู้ชม หากท่านใดที่จะสั่งยาสีฟันและกาแฟนะคะเนาะยาสีฟันและกาแฟนะคะท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะมาสั่งยาสีฟัน สมุนไพรกับแอดมินไปใช้นะคะยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะช่วยบรรเทาอาการทางช่องปากได้ดีมากๆเลยนะคะลดอาการเสียวฟันลดอาการปวดเหงือกเหงือกบวมและลดกลิ่นปากได้ดีมากๆเลยนะคะต่อมาก็จะเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะหากท่านใดที่อยากจะลองทานนะคะกาแฟจะเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพจะมีโมโน และเขาชะงุ้มนะคะโมโนจะช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะโมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะส่วนเขาชะงุ้มนะคะสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิด เถาวัลย์เปรียงสกัด เถาเอ็นอ่อนสกัด และเถาเมื่อยสกัด ขาวชะงุ้มช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยืดเด้อค่ะเด้อ ปวดตามข้อตามเข่านะคะ กาแฟกล่องละ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ บรรจุในกล่อง สิบห้า ซอง สองกล่อง สี่ร้อยห้าสิบ บาท ยาสีฟันหลอดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ยาสีฟันหลอดใหญ่มากนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สองหลอด สามร้อยแปดสิบ บาท แอดมินส่งฟรีนะคะ สั่ง สองชิ้นขึ้นไป แอดมินหนูน้อยส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่จะสั่งยาสีฟันและกาแฟนะคะ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ อ้าวท่านผู้ชมหากท่านใดที่ยังบ่มีช่องทางซื้อหวยเนาะค่ะเนาะ ทักไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ ทักไลน์รับลิงก์สมัครเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นแบบส่งบิลเด้อท่านผู้ชม ทักไลน์รับลิงก์สมัครฟรีนะคะ สมัครแล้วให้ไปซื้อในในลิงก์ที่แอดมินส่งให้ คุณพ่อคุณแม่ที่สมัครไป ให้ซื้อในนั้นนะคะ ไม่ใช่ส่งบิลมาหาแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ โอ้ยแอดมินหนูน้อยก็ปวดหัวน้ำผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ สมัครแล้วก็ให้ไปซื้อในนั้นหัดจิ้มเอาเด้อค่ะเด้อ แอดมินบ่ได้รับเด้อค่ะเด้อ เป็นลิงก์นะคะ เป็นเว็บตรงนะคะ จ่ายเต็มไม่มีเลขอั้นนะคะ จะเป็นระบบอัตโนมัติเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ